สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่สีลมนะครับถนนสีลมตรงนี้ก็คือ ตึก ซี พี Tower นะครับคุณผู้ชม ตึก ซี พี Tower เครือเจริญโภคภัณฑ์ วันนี้ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเดิน เดินเล่นถนนสีลมตอนเย็นนะครับ วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่ดูเวลาแป๊บหนึ่งนะ วันนี้วันพุธนะวันพุธยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบมีนาคมสองห้าหกเจ็ด สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับ สีลมถนนสีลมตอนเย็นนะครับคุณผู้ชมนะ หลายๆท่านอาจจะ อาจจะเคยเห็นมาบ้างอาจจะหลายท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะเอาบรรยากาศ บรรยากาศตอนเย็นนะเดินเล่นตอนเย็นๆนะดูว่า มันเป็นยังไงนะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นซอยคอนแวนต์ สมัยผมอยู่ต่างจังหวัดนี่โคตรโคตรอยากมามากเลยนะอยากมาเห็นอยากมาเห็นกรุงเทพ อยากมาเห็นถนนสีลม ตรงนี้ซอยคอนแวนต์ ซอยคอนแวนต์นี่ก็มีของขายเยอะเลยนะร้านอาหารเข้าไปข้างในนี่เยอะเลย ซอยคอนแวนต์นะครับซอยนี้ไปทะลุนู่นนะ ไปทะลุเอ่อไปทะลุเอ่อ อะไรนะ เอ่อสาทรเออ
ก็บอกกำลังจะ
ข้างหน้านี่ศาลาแดงนะ นี่ก็ทำใหม่สวยงามมากเลย ใจกลางเมืองดูแล้วสะอาดตา ถนนนี่ดีนะฟุตบาทที่นี่สวยงามนะ ไม่เหมือนบางที่บางเขตโอ้ อย่างว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมนะมันใจกลางเมือง ตรงนี้มันในเมือง ต้องทำให้มันสวย แหล่งท่องเที่ยวใจกลางเมืองฝรั่งต่างชาติก็ชอบมาที่นี่นะสีลม มาที่นี่ก็มีแหล่งท่องเที่ยวนะสีลม ใกล้ๆสีลมก็พัดพง พัดพงเมื่อก่อนนี่บูมมากตอนนี้ก็ ไม่เท่าไหร่แล้วเริ่มเริ่มจะกลับมาแล้วนะสีพัดพงอ่ะคุณผู้ชม สีลมซอยหนึ่ง อีกฝั่งก็เป็นนู่นนะธานิยะ ซอยธานิยะก็เป็นพวก ญี่ปุ่นนะครับ กรุงเทพวันนี้ก็ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย ตกหนักตั้งแต่เช้าช่วงบ่ายก็ดีหน่อย ช่วงเย็นก็ดีหน่อยฝนไม่ตก ถ้าตกนี่โอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเลยคุณผู้ชมเอ้ย รถนี่มันติดจริงๆนะ ตกช่วงเย็น พื้นที่แถวนี้ก็เป็นทองคำนะ ขายอะไรก็ได้ขาย คนมันเยอะ
มีมีนะลุงฟังก่อน
แต่มันไม่ยอมขายสักทีอ่ะ
สมัยก่อนอย่างเงี้ย
ถนนศาลาแดง ช่วงนี้เลิกเลิกงานในคนคึกคักจังเลยหนุ่มสาวออฟฟิศเขาก็เลิกงานนะ แต่ละคนก็ดูดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ผมจะจบวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับอยากให้ผมไปทำอะไร ไปถ่ายอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ ที่ผมจะจบวิดีโอไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับขอบคุณ